คุณผู้ชมครับกลับมามีเรื่องหนึ่งวันนี้ให้ผู้สื่อข่าวไปตามและก่อนจะนำเสนอ คือไปเห็นภาพมา คือก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวว่าเป็นผู้ชายอัมพฤกษ์แล้วเอากระจกข้างมอเตอร์ไซค์ส่องเวลาป้อนข้าวเขาต้องนอนนะฮะแล้วกระจกส่องเนี้ยแล้วก็เหมือนกิน ตอนแรกผมนึกว่าเคสนี้แค่เคสเดียวปรากฏว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยไถ TikTok ไปตอนแรกว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือมันเรื่องปลอมคุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยนะฮะแล้ววันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปดูว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นในภาพนี้ดูฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะ
ความพยายามกินข้าวของน้องแพน ลำบาก
ผมดูคลิปนี้ดีฮะตอนแรกผมนึกว่าเขาใช้แอปหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่นะฮะ
ความพยายามกินข้าวของน้องแพน
แล้วสังเกตปากน้องน้องบวมมาก และริมฝีปากบางมากและจะเห็นว่ากระจกข้างอีกเหมือนกัน เพราะส่องเอาไว้เพื่อจะป้อนข้าวเข้าปาก นี่ไม่ใช่เคสซึ่งก่อนหน้านี้เป็นข่าวเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ลักษณะนี้คือผู้หญิง
อืม
ขออนุญาตนะทีมงานค้างภาพนี้เอาไว้และเปิดภาพนิ่งของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อย
ลำบาก
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้มีภาพนิ่งนะฮะเปิดคู่ขนานกันขึ้นมา คุณผู้ชมครับคนเดียวกันฮะ ท่านอาจจะงง ว่า เฮ้ยมันเป็นอะไรใช่ไหม
ความพยายามกินข้าว
อืม
น้องก็ลุกไม่ได้แล้วก็ต้องเอากระจกส่องแล้วก็เอาข้าวเข้าปาก จำไม่ได้เลยล่าสุดวันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะ
อืม
ทางทีมข่าวช่อง8เราเดินทางไปดูเรื่องนี้ด้วยตนเองว่ามันคืออะไรกันแน่เราไปถึงระยอง และเราก็ไปเจอน้องคนนี้จริงๆชื่อว่าน้องจิดาภาดูภาพน้องปัจจุบันหน่อยฮะ ตอนที่เราเดินทางไปถึงที่บ้านน้องโอ้ย เขาเป็นจริงอะเม
อ๋อ
นี่คืออะไรอะ โอ้ยตายละ น้องเป็นมะเร็งช่องปากระยะสุดท้าย โอ้ยตายตายตาย นี่ฮะ ขออนุญาตถ้าเปิดคลิปเมื่อกี้แสดงว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลย
อืม
แล้วสภาพรอบบ้านวันนี้ที่เราไปเจอน้องจิดาภาอายุแค่34 ปี กินข้าวต้องกินอย่างนี้ฮะ แล้วใส่สายออกซิเจนด้วยใช่ไหมเมย์
ใช่ใส่สายออกซิเจนที่จมูกด้วยค่ะ
แล้ว คุณผู้ชมแล้วดูสภาพน้องเต็มๆเนี่ยนะฮะ เนี่ย คือจริงๆแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยเท่าที่พอจะพูดได้เพราะถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้จากภาพนิ่งของเขาอะ
อืม
น้องหน้าตาดีเลยนะ
น่าจะดีเลย
เนี่ยถ้าเทียบกับภาพนี้เราต้องกินอย่างนี้ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอไม่มีคนให้กินข้าว คุณผู้ชมโอ้ตายแล้วน่าสงสารจังเลย
อืม
นี่กินอย่างนี้จริงๆนะฮะ เราก็ถามเจ้าตัวที่พอจะปฏิปต่อคุยกับน้องหยกได้น้องผู้หญิงนี่คือน้องแพนน้องแพนบอกว่า หนูอยากจะเล่าเรื่องของหนูให้ฟังย้อนกลับไปปี64หนูได้ประกอบอาชีพแม่ค้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งคุณผู้ชมดูนะฮะเรื่องนี้แล้วครอบครัวเขายากจนจริงเพราะตอนแรกเราอันนี้พูดจริงเราต้องเช็คก่อน นี่การกินน้ำเปิดเสียงคอหน่อยก็ได้ โอ้ย
ตายแล้ว
โคตรทรมานเลย นี่ฮะ คือปรากฏถามบอกแล้วมันเป็นยังไงอะแพน64มีฝีเล็กๆในปากคุณผู้ชมดูข่าวนี้ดีๆนะฮะ มีฝีในปากหลังจากนั้นน้องบอกหนูเริ่มปวดหนูคิดว่าแค่เหงือกอักเสบคงไม่เป็นอะไรหรอกจนกระทั่งอาการปวดมันทวีคูณสุดท้ายหมอบอกหนูเป็นเนื้องอกโอ้ยแปรงฟัน
อืม
ทายาด้วยมั้ง โอ้ย หมอบอกว่าอาการของน้องคือ1 ในล้านนะฮะ นี่คือ1 ในล้านที่มนุษย์จะเป็น เราก็ถามบอกว่าแล้วยังไงมีกำลังใจยังไงไหมคุณผู้ชมฮะ เจ้าตัวบอกว่านาทีที่หนูรู้หนูอยากจะตายให้สิ้นซากไปเลย เพราะทุกวันนี้อาการ1 ในล้านของน้องน้องบอกว่าตัวเองทำงานก็ไม่ได้จะกินข้าวอาบน้ำก็ทรมานตอนแรกที่จะคิดฆ่าตัวตายเพราะอะไรไหมฮะตอนกินข้าวถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปที่น้องสาธิตตอนกินข้าว น้องบอกว่าคือมันต้องให้คนป้อนจนในที่สุดน้องบอกก็ไปหาวิธีการก็คือเอากระจก
อืม
มาส่อง
ค่ะ
เพื่อจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ น้องบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมด แม่ใช่ไหมที่อยู่ข้าง
คุณอาค่ะที่เป็นคนดูแล
ๆแล้วยังไงเมย์
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วนะเขาปรับความคิดใหม่ต้องชื่นชมจริงๆเขาบอกว่าเขาอยากเป็นตัวอย่างให้คนที่ท้ออยู่ตอนนี้เขามองโลกนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายและไม่เสียใจหรือบั่นทอนจิตใจตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้เลยตอนนี้น้องแพนบอกหันกลับมาดูแลตัวเองและช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดกินข้าวเองได้อาบน้ำเองได้ขับถ่ายเองได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วตอนนี้
โอ้ย ขับถ่ายจะเข้ายังไงอะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้ยเนี่ยฮะยังใส่ออกซิเจนนอนอย่างนี้เลยอะ
อืม
ขออนุญาตนะฮะวันนี้เป็นกำลังใจนะเพราะว่าน้องบอกว่าน้องอยากถ่ายทอดให้สำหรับคนที่กำลังสิ้นหวังให้ดูแพนว่าแพนก็ยังสู้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองฟังเสียงแพนเขามีเสียงด้วยเหรอที่ถ่ายทอดกำลังใจให้เราฟังไหนฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
วันหนึ่งที่จะขายของอ่ะทุกวันทุกวันทุกวันขายของ นะส่องกระจกดู เอ๊ะรู้สึกว่าเหงือกมันรวน ก็ยังไม่ได้สักก็ยัง ไม่ได้ใส่ใจคิดว่า เหงือกอักเสบอะค่ะ จนมันโตเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ ค่ะแล้วก็ จากข้างนี้ แล้วขึ้นข้างนี้ เริ่มผิดสังเกตแล้ว คุณหมอเราก็ เป็นมะเร็งเหงือกชนิดที่ว่า 0.1 ล้านคนที่จะเป็นนะคะคือหนึ่งจากที่เราเคย นั่งทำงานได้นะคะ เดินทำงานได้ ตอนนี้ต้องนอนทำงาน ค่ะพยายาม ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ กินข้าวเอง แต่งตัวเอง พี่ก็เช็ดตัวเองค่ะ แล้วก็ ไปขับถ่ายเอง ตอนแรกท้อหน้า ตอนแรกทำอะไรเองไม่ได้เลย ค่ะท้อนอนร้องไห้ อยากกระจกชี้ตัวเอง แต่ก็นานๆคิด มีคนที่เขา สู้กับเราอยู่ข้างหลังตั้งหลายคนค่ะ คอยให้กำลังใจก็เลยมีแรงฮึดสู้ขึ้นมา นี่ยาย นี่น้านี่พ่อ และทุกคนที่เราส่งกำลังใจให้ค่ะ ทำให้หนูมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหนูก็อยากให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้ามาช่วยเหลือผู้พิการนะคะ ให้มีงานทำก็ได้ ให้มีอาชีพทำ ก็จะได้มีรายได้ค่ะ ถ้าใครที่ท้อนะคะ เราคิดแค่ว่า ถ้าเราเจ็บป่วย คิดแค่เขาอาศัยเราอยู่ค่ะ อย่าไปคิดว่าเขามาเป็น ภาระเราเขาเข้ามาทำให้เราอ่อนแอไม่ใช่ค่ะใจเราต่างหาก เขาแค่เข้ามาอยู่แต่ใจเราต้องสู้ค่ะ เขาแค่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแต่เราในชีวิตหนึ่งต้องสู้ต่อไป
ครับดูเรื่องของแพนแล้วนี้ภาพข้างฝาเปิดคู่ขนานสักนิดหนึ่งปรากฏน้องหยกไปเจอเนี่ยภาพข้างฝาคือภาพตอนที่น้องปกติ
อืม
แล้วน้องจะถ่ายรูปคู่กับหมาตัวหนึ่งชื่อว่าชาโควันนี้เนี่ยปรากฏตอนเราไปถึงชาโคนอนเฝ้าเจ้านายไม่ถอยห่างเลยนะถ้าพูดกันตามตรงขนาดเจ้านายเนี่ยสภาพร่างกายเปลี่ยนไปแล้วมันจะมีภาพชาโคด้วยใช่ไหมที่นอนอยู่ข้างๆ
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ คือนี่ชาโคเฝ้าเจ้านาย
อืม
น้องจะเป็นยังไงคือมันมีเรื่องนี้มันซึ้งตรงไหนป่ะ หมาเนี่ยมันเลี้ยงยังดีกว่าคนนะคนบางทีแม่มันยังไม่เชื่องนะพูดจริงนี่ฮะ นี่พูดจากส่วนลึกมนุษย์บางทีเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะ คุณดูหมาดิเจ้านายเปลี่ยนยังไงมันก็จะไม่ไปไหน
อืม
ล่าสุดนะฮะเราไปเจอคุณอาคุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วใครที่ท้อแท้ชีวิตดูแพนนะ เราต้องมีกำลังใจ โลกมันมาอาศัยเราอยู่ ปรากฏคุณอาเขาเล่าว่ายังไงเม
โอ้น่าสงสารมากชีวิตน้องแพน้เนี่ยเพราะว่าคุณอาบอกว่าคุณแม่น้องแพนเสียตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะส่วนคุณพ่อก็ทิ้งไปอยู่ที่อื่นเพิ่งจะกลับมาดูแลตอนป่วยเป็นมะเร็งแล้วที่สำคัญน้องแพนเนี่ยป่วยเป็นโรคไตตั้งแต่อายุ 14 เป็นไตตั้งแต่อายุ
โอ ย โอ้ ยตาย เป็นไตอีกเหรอโอ้ย
14จนกระทั่งอายุ31ก็มาตรวจเจอมะเร็งช่องปากเนี่ยแหละค่ะตอนแรกเนี่ยหลานก็รับไม่ได้อยากจะจบชีวิตตัวเองแต่ว่าครอบครัวคุณอาแล้วก็คนที่อยู่เนี่ยก็เป็นกำลังใจคอยเคียงข้างแล้วคุณอาบอกว่าจะไม่ทิ้งหลานสาวคนนี้แน่นอนค่ะไม่มีความคิดเหนื่อยหรือท้อเข้ามาในหัวเลยแล้วก็ทางด้านของคุณอาก็บอกไม่เรียกร้องอะไรเลยได้แค่บอกว่าแล้วแต่คนจะกรุณา
ก็เขาแม่เขาเสียตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พ่อเขาแยกทางพอแยกทางเสร็จพอลูกเขาไม่สบายเงี้ยเขาก็กลับมาดูลูกเขา
อืม อืมตอนแรกเริ่มเนี่ยค่ะที่แพนมีอาการป่วยเนี่ยอาการป่วยแรกเริ่มที่เราสังเกตเห็นนี่เป็นยังไงอะคะ
ก็ปวดหัวบ่อยๆค่ะ
อืม
แล้วบอกว่ากินยาเขาบอกกินยาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็พอนั่นอะ
อืม
พออาการเริ่มไม่ดีขึ้นก็พาไปหาหมอ
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งก็ มันก็ทุเลาพอนั่นก็ปวดอีก
อืม ผุดขึ้นลักษณะเป็นยังไงบริเวณไหนคะ
มันเหมือน ร้อนในอะค่ะ
อืม
เหมือนร้อนในแต่ก็
คุณผู้ชมครับคือวันนี้ตอนที่ให้ผู้สื่อข่าวไปตามเรื่องนี้เราก็ต้องเช็คก่อนนะฮะว่า ด้วยความเคารพจริงๆไม่ได้ซ้ำเติมน้องนะครอบครัวไม่ได้เอาน้องมาเล่ขอบริจาคไม่เลยนะฮะเขาไม่ได้เอาขอบริจาคเลยเขาของานทำ
อืม
คุณผู้ชมด้วยความเคารพแล้วทำงานยังไงอ่ะ
อืม
เพราะมือเขายังเหลือเขาขออะไรก็ได้งานที่ทำให้มือเขาเนี่ยยังใช้การประโยชน์ได้เราไปดูสภาพรอบบ้านจนจริงๆฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วผมลืมบอกไปมันจะมีภาพซาเล้งด้วยเดี๋ยวลองดูรอบบ้านกับซาเล้งถามบอกไปหาหมอยังไงแพน
อืม
เขาจะสาธิตให้ดูว่าเขาต้องปูผ้าใส่ซาเล้ง
อืม
แล้วเขาขับไปใช่ไหมไปโรงพยาบาลป่ะเม
ใช่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าอย่าลืมว่าน้องแพนเป็นโรคไตด้วยเพราะฉะนั้นต้องไปฟอกไตที่โรงพยาบาลอาทิตย์ละ3
ใช่ไหม นี่เขาจะไปอย่างนี้ โอ
ครั้ง เนี่ย้ค่ะต้องเดินทางไปฟอกไตด้วยรถซาเล้งที่คุณอาเนี่ยปูผ้าไว้ให้แล้วก็เอาน้องแพนเนี่ยขึ้นนอนบนผ้าที่ปูบนรถซาเล้งเนี่ยค่ะไปโรงพยาบาลอาทิตย์ละ3
ย
ครั้งแล้วไปฟอกไต
แล้ววันนี้เองเนี่ยโอ้ต้องโทษนะไปอย่างนี้นะ
ใช่ไป
แล้วเห็นบอกว่าระยะทางที่ไปเนี่ยคือต้องใช้ชีวิตกันอยู่อย่างนี้ 40 กิโลคุณผู้ชมฮะสัปดาห์ละ3ครั้งนะฮะ
โอ้โห อืม
ไปรถซาเล้งไปกับ40กิโลสัปดาห์หนึ่ง3ครั้งด้วยสภาพตัวเองเป็นอย่างนี้ ล่าสุดเราไปสำรวจรอบบ้าน คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนเราไปนี่ไม่ได้จัดฉากนะให้นักข่าวไปแบบจู่โจมเลยเพื่อจะได้รู้ว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้คืออะไร ขอดูสภาพบ้านหน่อย เหลือข้าวสารกำลังจะหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ส่งข้าวสารไปให้
อืม
นี่ฮะ ข้าวสารกำลังจะหมดหม้ออีก ดูนะฮะ โอ้โห
โอ้โหก้นถังจริงๆ
ไม่เหลือจริงๆฮะชีวิตคนเวลามันไม่มีเงินมันก็ไม่มีแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ทีวีเนี่ยมีหม้อหุงข้าวตู้เย็น ก็คือเก่าๆและนี่คือพวกข้าวกินแต่ไข่
อืม
นี่ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามต่อให้นะฮะ แล้วจะดูว่าจะมีใครไปช่วยน้องบ้างไหมแต่บางที ถ้าท่านพอจะช่วย
อืม
ก็แล้วแต่ท่านเพราะ เรามีหน้าที่ที่ช่วยเหลือสังคมด้วยของสื่อมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้เคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าบางทีที่ไม่ขึ้นอะไรให้ดูเลยเพราะบางทีเราก็จุ
อืม
กตรงที่เวลาสื่อเข้าไปช่วยอ้าวเอาความเจ็บปวดมาหากินเอาไปเล่นพนันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อให้